ครึ่งเวลาหลังเริ่มขึ้นแล้วครับ ตามหลังอยู่สองลูกครับทางด้านคนสร้างฝัน หลุดไปลูกนี้แล้วแปะก็ยังไม่เห็นเลือกเสาหนึ่งเลยครับทางด้านบอล ยังติดเซฟผู้รักษาประตูได้ครับ ปิดมุมดีครับลูกนี้ นัดเขี่ยเข้าตรงกลางแล้วยิงลูกนี้โอ้โหผู้รักษาประตูนี่ จังหวะพุ่งไปยังไม่โดนบอลด้วยครับ ลูกเปิดยาวลูกนี้ก็เลยเป็นผลเลยครับ เป็นลูกออกข้างครับ ไหนแตะโอ้โหแล้วไม่มีเพื่อนเข้ามาช่วยครับต้องยืนรอนิดนึงครับต้องรอเพื่อนนะครับแล้วให้ไปตรงกลางนี่ครับแล้วจับไม่ดีทางด้านบอล พลาดง่ายๆครับลูกแบบนี้ อาจจะสมาธิหลุดไปนิดนึงครับ
ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวดูคนก่อนได้ป่ะเดี๋ยวถามอยู่กำลังถามอยู่ ใช่ใช่ใช่ ไม่รู้มันมากี่คนไง ถ้ามันมาแบบเยอะๆแล้วอย่างเงี้ยมามันก็แบบโอ้โหมันก็ลงกันนิดเดียวอย่างเงี้ยก็เลยแบบเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถามคนก่อนได้ป่ะ ถามอยู่ถามเด็ก แป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยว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 ลงไปบอกลงไปบอก
เอาดู corner kick จังหวะนี้ครับครึ่งเวลาหลังครับเปิดฉากมา ปาร์คให้ตรงกลางโอ้โหดูครับไม่ยิงจังหวะแรกแล้วไม่แต่งจังหวะช้าครับดูเสียจังหวะไปเลยผู้มองข้างในอยู่จ่ายยัดมาในแล้วทางซ้ายเน่งๆเรียบร้อยเลยครับโอ้โหนี่ต้องชมนะด้านในครับเห็นเพื่อนตำแหน่งดีกว่าครับ ตรงหลังของคนสร้างฝันเนี่ยมัวแต่ไปพะวงตัวที่ครองบอลอยู่ครับไม่ได้ดูตัวที่ว่างเลยครับแม่จังหวะนี้เสร็จครับ แล้วเป็นบอลอีกแล้วครับแม่ต้องบอกว่า กลับมาช่วยตลาดน้อยเกมนี้เนี่ยเรียกว่าโอ้โหผลงานค่อนข้างดีอย่างต่อเนื่องเลยครับ ครึ่งเวลาหลังตอนนี้โอ้โหผ่านมาไม่กี่นาทีครับมาเสียประตูเพิ่มมีลำบากเลยครับทางด้านคนสร้างฝัน ต้องมีทีเด็ดจากลูกเรียกว่าลูกตั้งเตะครับ ตอนนี้นี่อ้าแล้วทุ่มฟาวซะอีกครับแม่เหมือนไปทุ่มยกขาหรือเปล่าครับ เล่นเร็วทันทีเอาเปิดชาร์จแลบลูกนี้ได้เป็นลูกทุ่มอีกครั้งครับทางด้านตลาดน้อย กระดกทิ้งขึ้นมาดูแล้วข้างหน้าเก็บได้แล้ว โอ้โหแม่ดูครับโดนลุมสองคนครับ จังหวะสุดท้ายไม่โอ้โหดูครับเลือกที่จะเล่นครับไม่ปล่อยบอลออกด้วยครับ ทิ้งยาวตัดขึ้นหน้ามาจังหวะนี้บอลพลิกได้ด้วยครับเข้าซ้ายแล้วหลบไปสุดเส้นจังหวะนี้ผู้ตัดสิน โอ้ดูครับให้ฟาวกับทางด้านคนสร้างฝันครับจังหวะนี้โอ้จังหวะที่เบิ่งไปสไลด์ครับ นิดหนึ่งครับโอ้แม้ว่าจะโดนขาทางด้านบอลนี่เกือบจะไม่โดนเท่าไหร่ครับโดนแค่นิดเดียวครับแต่ว่าโอ้จังหวะนี้ดูผู้ตัดสิน เลือกที่จะให้ฟรีคิกแล้วระยะอันตรายเลยครับดูว่าผู้สาวตูขึ้นมาด้วยครับ ตลาดน้อยแม่ กะจะขึ้นมาลุ้นทำประตูด้วยครับแสบจริงๆครับผู้สาวตู เดี๋ยวต้องดูครับ นำสี่ประตูต่อหนึ่งดูว่าผู้สาวตูขึ้นมาด้วย อ่าแล้วยิงยัดเสาแรกครับบอลโอ้โหจังหวะนี้กะหลอกเลยครับ บอล ย้อนกลับมานัดจังหวะนี้มาขึ้นไม่โดนครับผู้ ให้สั้นมาตรงเปิดเปลี่ยนไม่ถึงครับชันแลบ จังหวะสองกระโดดมาครับไม่มีใครครับข้างหน้า ไหลหลังมาสวยครับโต้งอ่าพลิกหลอกโอ้โหดูครับอ่าหลอกลูกนี้เยี่ยมเลยครับโต้งไหลทางซ้ายมาบอลเปิดไปเสาสองเน่งๆครับคราวนี้เป็นเบี้ยวโอ้โห ขึ้นมานี่กะลุ้นทำประตูอยู่แล้วแล้วเพื่อนนี่ใจกว้างด้วยบอลเยอะมากเปิดจัดมานี่โล่งๆเลยครับแปเข้าไป ไม่เหลือแล้วจังหวะนี้โอ้ถ้าแปไม่เข้าก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะแล้วตรงนั้นต่อให้ไม่โดนเบี้ยวที่ข้างหลังก็มีเพื่อนอีกคนนึงครับ อ่าจังหวะนี้ได้ประตูจนได้ครับสำหรับตลาดน้อย กองหลังของทางด้านคนสร้างฝันนี่โอ้เหมือนบราซิลเมื่อวานเลย เออ บราซิลเมื่อวานนี่สองแมตช์โดนไปสิบลูกโอ้โห แล้วถูตอนนี้ ดักกลับมาได้อาแล้วคนสร้างฝันเนี่ยกองหน้าต้องพยายามเก็บบอลให้ได้ก่อนครับแล้วปั๊มกันจังหวะสุดท้ายบอลฉลับแล้วลึกมาถึง ผู้เสาประตูครับไปตั้งใจจากเสาประตูขึ้นมาครับสำหรับคนสร้างฝัน
ส่วนวันนี้นี่ต้องบอกว่าอาจจะ ดูเสร็จแล้วก็นู่นนะครับตื่นไปทำงานได้เลยครับ
ต้องบอกว่าแข่งกันดึกเหลือเกินครับสำหรับฟุตบอลโลกในปีนี้ครับ โต้งพลิกหาเพื่อนอยู่
พลาดจริงๆครับแมตช์ชิงครับฤดูกาลสำหรับวันนี้ครับ เยอรมันเนี่ยก็ต้องบอกฟอร์มดีจริงๆครับ
โอ้โหจะไปดีดลูกนี้ไม่ได้ครับบอลครับแม่จังหวะบอลมันกระดอนมาแล้วตั้งตัวไม่ติดครับ ดูครับทางสนามก็ยังมีครับเดี๋ยวต้องรอลูกตายก่อนครับการเปลี่ยนตัวแต่ละครั้งครับ เอาแล้วจังหวะนี้ดักได้ครับพลิกเข้าซ้ายจะไปหลบอีกทีนึงไม่ได้โอ้ต้องชมนะฮู้ครับแม่เร็วจริงๆครับความขยันครับไปเอาบอลกลับมาได้นายให้แล้วทางชิงหรือเปล่าหนึ่งสองออกมาทางขวาครับดูครับนายมาเองครับนาย แล้วชิงอีกทีแต่ไม่มีเพื่อนมาแล้วบอลคราวนี้ต้องยิงเองครับแล้วจังหวะสุดท้าย
แล้วเนี่ยนอนสไลด์อีกแล้วต้องระวังครับกฎกติกาเนี่ยไม่ให้สไลด์ครับไม่อนุญาตเลยครับ
โอ้แล้วเปลี่ยนตัวอีกคนครับสำหรับคนสร้างฝันตอนนี้ครับต้องเรียกว่าเอาตัวผู้เล่นที่มีความสดลงมาช่วยเพื่อนบ้างครับในสนามตอนนี้ลูกเกมเป็นรองชัดเจนเลยครับ
ไม่มีเซนเตอร์ฮาล์ฟตัวเก่งด้วยทางด้านคนสร้างฝันครับใหม่นี่ไม่อยู่ครับเช่นเดียวกับทางด้านตลาดน้อยวันนี้ป๊อกนี่ไม่อยู่เหมือนกันครับ
ใช่ครับก็ต้องเอาขยับเรียกว่าทางนั้นฮู้ครับกัปตันทีมวันนี้อ่ะ เรียกว่าเล่นหลายตำแหน่งเหลือเกินครับเจ้าตัว
โกก็เป็นได้ครับ
เป็นทุกอย่างของทีมจริงๆครับ เรียกว่ากัปตันทีมขนาดแท้เลยครับ เป็นทุกอย่างครับทั้งกองหน้าทั้งกองกลางกองหลังลูกเขาตูนี่จะเป็นได้หมดครับ บอลลูกนี้ยัง ไม่ออกครับดูครับ ใน คิวผ่านมาตรงกลางยังถึงกระเบี้ยวเข้าขวาแล้วยิงโอ้โห มาจังหวะเซฟสวยๆแบบนี้ต้องบอกว่าต้องมีให้เห็นเหมือนกันครับทางด้านคนสร้างฝันครับจะไปปล่อยให้แกยิงง่ายๆไม่ได้ครับเตะมุมเล่นสั้นอีกทีหนึ่งคู่หนึ่งสองแล้วยิงเสาแรกโอ้โหแต่คราวนี้รับเข้าซองครับ จะหม่งเช็ดให้เพื่อนตรงกลางตัวแม่ไปปล่อยบอลตกหม่งชนกันแล้วจังหวะนี้บอลโดนแขนครับโอ้โห โดนจับแฮนด์บอลไปครับ ตั้งเตะจากแดนตัวเองครับคนสร้างฝันโอ้โหสาดมาลูกนี้ ลึกอีกแล้วครับแม่ ไอเดียเนี่ยดีครับแต่ว่าแม่น้ำหนักมันยังไม่ได้ครับจังหวะแบบนี้การให้บอลทำทางไปด้านหน้าเนี่ยเพื่อนเล่นยากครับ
โอ้โหแล้วนี่ขึ้นมาเป็นแผงนะครับสามคนนัดตะวันเข้ามาตรงกลางโล่งๆยิงโอ้โหนี่พลาดอีกแล้วครับนัดตรง
โอ้เหลือเชื่อว่าจังหวะนี้หลับตายิงยังน่าจะเข้าเลยครับ
โอ้โหก่อนหน้านี้ต้องบอกว่าครึ่งเวลาแรกเนี่ยโกเปล่าๆที่ยิงชนเสาเหมือนกันครับ ครั้งนี้นี่ต้องบอกว่าโอ้โหนี่คิดเลขได้ถอด square root ได้สบายเลยครับแม่ ช้าจริงๆนะนัดโต้ง
โอ้โหแล้วดูว่าไอ้บทจะได้นี่มาได้ง่ายๆเลยครับไอ้ลูกที่น่าจะได้นี่ก็ทำไม่ได้ครับโอ้โหโต้
ยากยากไหมครับ
โอ้โหเรียกว่าแม่จังหวะ เมื่อสักครู่นี่ก่อนหน้าที่จะได้เป็นเตะมุมน่าจะได้ประตูไปก่อนครับแม่ แล้วพอเล่นเตะมุมสั้นมาได้ประตูเลยครับ โอ้ตอนนี้เกมเรียกว่า ทางด้านตลาดน้อย คุมทุกอย่างไว้อยู่ใน ทีมแล้วครับโอ้เรียกว่าลูกเกมเป็นต่อสกอร์ก็เป็นต่อครับ เป็นนะคนสร้างฝันเนี่ยนะบางทีเกมรับนี่ต้องให้มันแน่นๆก่อนครับ บางทีจะไปขึ้นขึ้นกลางๆจะไปถ่วงเกมบุกด้วยนี่โอ้โหโอกาสโดนประตูต่อไปนี่มีครับดูแล้วทางด้านตลาดน้อยนี่ดาหน้าบุกเข้าใส่ครับ ปั๊มบอลกันนัดยังหนากว่าครับเอาแล้วตอนนี้โอ้โห
โอ้ โอ้นี่นี่เป็นไงครับเอากองหน้าเนี่ยมาเล่นกองหลังครับ แต่รูปแบบการเล่นในลักษณะแบบนี้แหละครับ
จังหวะ บางทีไปเสียดายบอลง่ายๆครับ เอาแล้วโดนดักอีกโอ้โหผู้นี่โดนดักยิงด้วยแต่ผู้ต่อสู้ออกมาครับ ตอนนี้ดูครับดักได้ครับผู้ตัดมาสวยแล้วข้างหน้าโล่งๆเลยเลี้ยว ไม่ได้ครับแต่ทิ้งแล้วจะสวนเอาแล้วสามต่อหนึ่ง ล็อกกลับมาได้หรือเปล่าโอ้โหไหนแม่จังหวะนี้แต่ดูแล้วยิงบอลหลอกสวยมากครับให้มาตรงกลางโป้งจะไปผ่านบอลหลบไม่ได้ ยังฉลับเข้าทางตลาดน้อยบอลไหลซ้ายมานัดยิงแล้วก็ชนคานครับโอ้โหจังหวะสุดท้าย ยังไม่ได้ครับ
โอ้ลูกนี้ยังไม่เด็ดขาดแล้ว
ไม่ค่อยเน้นด้วยครับจังหวะแบบนี้ เล่นสั้นทันทีครับ
พยายามผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนเอาตัวเล่น ลงมาเล่นกันได้ทุกคนนะทางด้านคนสร้างฝันครับ เรื่องสกอร์จะเป็นเรื่องรองไปแล้ว
โอ้โห ใช่ครับก็ เรียกว่าอาจจะต้อง พึ่งแท็กติกของทางด้านเนเธอร์แลนด์ครับมาที่สามคนนี้ต้องได้เล่นทุกคนครับเมื่อวานนี่ผู้รักษาประตูเดี๋ยวเปลี่ยนลงมาด้วยครับช่วงท้ายเกม โอ้โหลงทิ้งลูกนี้นี่อาจจะต้องทิ้งกุญแจมอเตอร์ไซค์มาให้ด้วยครับโอ้วิ่งธรรมดาเนี่ยจะไม่ทันครับ โอ้ลูกนี้นี่อาจจะมองหน้าเห็นเพื่อนเป็นยูเซนโบลครับโอ้จ่ายไปนี่คนละทางเลยครับ ดักกลับมาได้ครับตลาดน้อยมาอีกแล้วครับบอลเข้าซ้ายแล้วลองยิงดูบ้างครับข้างไม่ถนัดครับ แต่ก็ถือว่ายังทำได้ดีครับจังหวะยิงกันตรงกรอบด้วยครับ เป็นเตะมุมเท่านั้นครับทางด้านซ้ายครับของตลาดน้อยครับบอล ในกรอบมีแค่สองครับเปิดย้อนกลับมาแล้วโอ้โหมงเช็ดลูกนี้ยังถึงครับเก็บบอลลงมาได้ แหมกระดกหลอกกองหน้าอาแล้วจังหวะนี้ปั๊มกันแกเก่งจริงๆไอ้ลูกปั๊มบอลแล้วล้มไปเองครับลูกนี้ ไหลชนไหลครับ
โอ้โหล้มง่ายๆไปอะทางด้านผู้
อาจจะเลี้ยงมากไปหน่อยครับขาแค่อ่อนครับ อ่า
โต ให้ไปตามช่องครับนัดเอาไปทางด้านบอลแล้วลูกจังหวะนี้ยิงก็ข้ามคานครับ
จังหวะผิวหลบนี่สวยแต่ว่ายิงไม่ตรงกรอบเองครับ แล้วก็จะเหมือนมีการเปลี่ยนตัวอีกหนึ่งตำแหน่งครับของทางด้านคนสร้างฝันตอนนี้นี่ทุกคนนี่เหมือนอยากจะออกแล้ว เหมือนอยากจะขอไปพักข้างสนามบ้างครับอย่างน้อยๆก็ได้กินน้ำกินท่าหน่อยครับโอ้ในสนามตอนนี้เกมนี่โดนบทหนักแล้วเหนื่อยเหลือเกินครับโอ้แล้วให้บอลกันจังหวะนี้ไม่ไม่เอ้าแล้วโอ้โหเกือบได้ครับ
ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์นะทางด้านคนสร้างฝันนะครับถือว่าเป็นเป็นฤดูกาลแรกครับ
ใช่
บางทีทีมเนี่ยอาจจะไม่เข้าร่องเข้ารอยครับก็อาจจะต้องไปปรับปรับเปลี่ยนแผนปรับเปลี่ยนผู้เล่นมาบางตำแหน่งครับ
นัด เบี้ยว ริมเส้นเปิดขนาดเส้นไปสวยไหนเห็นเพื่อนมาอยู่แต่ว่าจังหวะนี้คืนบอลลั่นแล้วปั๊มกันจังหวะสุดท้ายเอาไปออกด้วยแล้วคืนโอ้โหเตะฉลับมายังเข้าทางแล้วตลาดน้อยเบี้ยวคืนบอลลั่นแล้วแม่วันนี้ดูครับ ออกข้างไปก่อนแล้วครับ
บอลเนี่ยมันเหมือนมีแม่เหล็กครับไปทางไหนเนี่ยก็เข้าทางด้านของทางด้านตลาดน้อยอย่างเดียวเลยครับ
โอ้แล้วผู้สาตูดูครับขึ้นมาเล่นเป็น เหมือนบอลโต๊ะเล็กครับโอเปนเพย์เลยครับ
เล่นเป็นโกลายไปเลยครับ ข้ามไปทางด้านซ้ายครับบอย
เอาแล้วนี่ไปล็อกจังหวะนี้โอ้โหเกือบเสียบอลครับ ให้มา โอ้โหผู้จับบอลยาวแล้วยิงสวยเข้าหรือเปล่า แล้วโอ้โห
เอาจนได้ครับ
แล้วยิงโอ้โหคนสร้างฝันดูมันยิงจากแดนตัวเองครับนี่ซาบีอลองโซ่ชัดๆโอ้โหลูกนี้
โอ้โห ที่ยิงเข้านี่ยังเจ้าตัวยังงงๆอยู่เนี่ยนะ
ใช่ครับนี่
โอ้โหนี่เป็นการสกัดชัดๆครับ
โอ้ยออกมาทำไมครับนี่ครับจัดให้เลยครับคนสร้างฝันครับ
โอ้โห เอาครับนี่ต้องบอกว่ายิงไกลจริงๆครับ
โอ้โหแล้วไกลแบบว่าไม่ต้องตกแล้วกระดอนเข้าไปด้วยครับเข้าไปเลยครับแบบว่าตรงตาข่ายครับจังหวะนี้ต้องบอกว่าทำได้ดีมากครับน้ำหนักและทิศทางนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ บางทีบอลครับลูกนี้เป็นเตะมุมเท่านั้นโอ้โห
ได้เพิ่มมาอีกหนึ่งประตูแล้วนะคนสร้างฝันครับ
ใช่ครับแล้วเป็นลูกยิงที่ถือว่าสวยงามด้วยครับอ่า บางคนนี่ต่อให้โปรออกมานี่ก็อาจจะยิงได้ไม่ขนาดนี้ครับแต่นี่ยิงเรียกว่าสมบูรณ์แบบจริงๆครับ น้ำหนักและทิศทางร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ คุมเลนสั้นครับ คนสร้างฝัน โอ้โหหลอกหลอกมาสวยแล้วให้อุ้ยจังหวะนี้จะจับบอลดีๆนี่โอกาสหลุดสามคนมีสูงครับ ข้างหน้านี่ตอนนี้เรียกว่าใช้ผู้เล่นที่ประสบการณ์ค่อนข้างจะน้อยครับ
เนี่ยต้องเป็นบอกว่าเป็นเยาวชนเลยครับสองคนนะครับ
เจอกับตลาดน้อยแชมป์เก่านี่โอ้โหเรียกว่า ยากครับ เป็นงานที่พวกเขาเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าเจอความยากครับเกมนี้ คนสร้างฝันนี่อาจจะบอกว่ายากกว่านี้ผมว่าเจอมาแล้ว อาแล้วเบี้ยวปล่อยบอลตกแล้วจะไปกระดกแม่ดูครับ ไม่รู้ว่าดูเลยมันนินโยเยอะเกินไปหรือเปล่าโอ้โหดูครับแล้วบังออกหลังไปเลยครับเอาแต่สินให้เป็นเตะมุมซะอีก
โอ้ นี่บางเหมือนมั่นใจว่าตัวเองจะได้เตะตั้งเตะมากกว่าครับ
ใช่ครับอาจจะจำผิดหรือสับสนไปนิดหนึ่งครับเมื่อสักครู่ โอ้วิ่งไม่ทันครับจังหวะนี้
แล้ว
ก็นี่ครับบางทีประสบการณ์ครับยังน้อยอยู่ครับ
บรรยากาศตอนนี้ต้องบอกว่าแหมสุดยอดครับ เหมือนฝนจะมาแล้วด้วยครับ
ก็ไม่แน่ครับเร็วๆนี้ครับ อาจจะมี
นี่
coming soon ครับ โอ้แล้วพลิกหลบบอล
ต้องบอกตอนนี้เข้า
จังหวะนี้โดนซากิครับมา
นี่เข้าหน้าฝนแบบเต็มตัวแล้ว
ใช่ครับเพราะว่ามาหวานก็เข้าพรรษาไว้เรียบร้อยแล้วครับ ส่วนจากเกมคู่นี้ครับในคู่ต่อไปนี่จะเป็นเกมระหว่างทางด้านเพียบครับจะลงสนามเจอกับเพชรเกษมสี่ครับ ยังไงถ้าเพชรเกษมสี่มาแล้วแต่งตัวได้เลยครับเหลือเวลาไม่มากครับเช่นเดียวกับเพียบครับ
ไกลมากไอ้จุ้ย
เดินทางไกลอะ
อ่ามาดูครับฟรีคิกจะยิงเลยหรือเปล่าครับโอ้โหอยู่ที่บอลนี่เป็นทางด้านนัดครับ กำแพงสองนัดปั่นโค้งมาโอ้ยแล้วดูว่าจังหวะวงลูกนี้ ไปบอกเพื่อนว่ากำแพงนี่ทำไมยืนไม่ชิดกันครับโอ้โห เตะมุมอีกทีนะขวาเปิดคอร์สมาเน่งเน่งโอ้โหเบี้ยว โอ้จังหวะนี้มงไม่ ตรงกรอบครับโอ้ถ้าตรงกรอบนี่มีโอกาสหายเลยครับ ยังนำอยู่หกประตูต่อสองครับตั้งเตะอีกทีหนึ่งคราวนี้ ผู้รักษาประตูของตลาดน้อยนี่ไม่ค่อยอยากจะขึ้นมาแล้วครับเดี๋ยวโดนอีกลูกครับ เก็บบอลแรกไม่ดีแล้วตู่ครับโอ้โหเหมือนมันเก็บยากเลยครับแล้วโอ้โหฝ่าดงทีมาลูกนี้แม่จังหวะว่าจะคู่เนี่ยโอ้โหดูครับต้องบอกว่า กล้าเล่นครับ บอล เปิดไม่ทะลุครับเดียวนี่ทำไปทำมาขึ้นหน้าแล้วตอนนี้ดาวค้างฟ้าแล้วครับไม่ลงแล้วเบี้ยวที่ตามตำแหน่งเล่นแบ็คขวาครับ จะไปลูกนี้ก็จักไม่ได้ครับ ดูว่าเพื่อนบอกให้ดันขึ้นไปเลยครับเดี๋ยว ต้องเล่นเกมลุกครับ โอ้โหแล้วคือไม่ดีครับ แต่ว่าโดนแย่ทิ้งเป็นบอลทุ่มของตลาดน้อยครับ
สองนาทีครับ
ยัดเข้ามา ผู้ดูว่าผู้สาวตัวออกมาอีกแล้วเปิดข้ามฟากไปโอ้โหเบี้ยว จะไปกระโดดยิงตรงนี้ยากแล้วก็ไปอีกทีไหลทะลุโอ้โหเพื่อนบอกแกจะทะลุไปไหนครับแม่ผมอยู่ตรงนี้ครับ
โอ้ท้ายเริ่ม
ไนท์นี่อาจจะจินตนาการโอ้ล็อกลึกครับลูกนี้กะให้เพื่อนวิ่งทะลุช่องขึ้นไปครับ
พอช่วงท้ายแล้วกำลังขาเนี่ยมันเริ่มหมดครับ ต่างได้ยิงนะลูกนี้ก็ไม่เข้ากรอบครับ ผู้สาวประตูเนี่ยออกมาบ่อยๆลอยๆที่เห็นจังหวะ ไกลๆก็ยิงไกลเลยครับ
โอ้ทำชิงมาสวยครับไนท์ ไหลมาที่บอลครับทางขวาคือไนท์อีกทีหนึ่งจะโยกหลบ เอ้าแล้วจะไปปล่อยให้ผู้เล่นครับโอ้โหนี่ลักไก่ยิงครับ เออยังไม่ตรงกรอบครับตรงกรอบเมื่อไหร่นี่เป็นเรื่องทันทีครับเหมือนลูกที่ได้ประตูก่อนหน้านี้ครับ ก็อยู่ในช่วงนาทีสุดท้ายแล้วสำหรับเกมในครึ่งเวลาหลังครับ ก็สำหรับคู่ต่อไปครับยังไงแต่งตัวได้เลยครับเทียบกับทางด้านเพชรเกษมสี่ครับ น่าจะมาถึงสนามกันบ้างแล้วครับยังไงแต่งตัวรอได้เลยครับ โอ้ยเราจ่ายบอลลูกนี้โอ้ถ้าตรงๆนี่เพื่อนเก็บได้แน่ครับโอ้โหข้างหน้านี่โล่งๆเลยครับ ดูว่าผู้นี่แกกองหลังเลยแต่ว่าแกดันขึ้นไปหมดแล้วสามต่อสามต่อหนึ่งครับกับผู้ต่อสู้โอ้ยแล้วใจร้อนครับ โอ้ยสามคนนี่จริงๆต้องไปล่อเป้าแล้วครับ
โอ้รีบร้อนไปหน่อยครับลูกนี้
โอ้โห
ที่จริงเนี่ยก็แตะเข้าไปอีกนิดนึงเนี่ยโอ้โหเชื่อว่าผู้สาวตัวนี้ไม่มีทางแน่นอนนะ
โอ้แถวบ้านนี่ผู้สาวประตูลูกแบบนี้นี่มอบเลยครับ เออแต่ว่าจังหวะเมื่อสักครู่นี่บางทีเป็นวัยรุ่นครับวัยรุ่นใจร้อนแบบนี้ครับโอ้โห
โอ้เลือกตัดสินใจยิงเร็วไปหน่อยครับ
เนี่ยบางทีความแตกต่างมันอยู่ตรงนี้ครับแม่ เรียกว่าความแตกต่างของทั้งสองทีมก็อยู่ที่ความเด็ดขาดครับแล้วเป็นตลาดน้อยเนี่ยทำได้ดีกว่าครับโอ้ขนาดหลุดไปสามคนนี้ยังไม่ได้ประตูเลยครับของทางด้านคนสร้างฝัน หนึ่งสองครับมา บอลจะไปแตะอีกทีไม่ได้นับดูว่าตอนนี้ขึ้นไปหมดแล้วครับในแดนของคนสร้างฝัน แล้วจังหวะนี้ยังไงครับเสียบอลไม่ได้ครับลูกแบบนี้อาตั้งเตะ แล้วโกยังไม่ลงด้วยครับดูว่าตั้งมาเลยครับ แล้วเอาจะไปเตะแล้วลื่นล้มอีกครับ ขาอ่อนเลยตอนนั้นคนสร้างฝัน แล้วก็หมดเวลาการแข่งขันโอ้โหเดี๋ยวเชิญผู้เล่นทั้งสองทีมกลางสนามก่อนครับเชิญที่กลางสนามก่อนครับทั้งสองทีมครับเชิญที่กลางสนามก่อนครับทั้งตลาดน้อยแล้วก็คนสร้างฝันครับโอ้โห จังหวะท้ายเกมลูกเมื่อกี้ กองหลังจะเตะเลยขาอ่อนครับ อาจจะเล่นมาทั้งเกมในช่วงท้ายเกมก็เรี่ยวแรงมันก็ลดน้อยลงไปครับยังไงต้องขอบคุณผู้เล่นทั้งสองทีมครับทั้งคนสร้างฝันแล้วก็ตลาดน้อยเลยวันนี้โอ้สู้กันมาจริงๆครับโดยเฉพาะช่วงท้ายเกมครับเป็นตลาดน้อยอ่ะโอ้โหครึ่งหลังนี่เติมกันไปเยอะครับ